คุณผู้ชมคะและท่ามกลางวิกฤตยูเครนที่กำลังเกิดขึ้นก็กำลังได้เห็นการกระชับความสัมพันธ์กันแนบแน่นระหว่างจีนและรัสเซียโดยเฉพาะภาพที่ประธานาธิบดีปูตินได้พบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก่อนที่จะมีพิธีเปิดมหกรรมกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวแล้วได้ออกแถลงการร่วมกันกระชับความสัมพันธ์แถมยังมีจุดยืนเกี่ยวข้องกับเรื่องยูเครนด้วยซึ่งสหรัฐจับตามองอย่างแน่นอนค่ะและสหรัฐก็มีนักการทูตระดับสูงออกมาย้ำว่าสหรัฐจะไม่ละทิ้งนโยบายยุทธศาสตร์อินโด-แปซิฟิกค่ะ
ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย ในวันที่พบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ก่อนที่จะเริ่มพิธีเปิดโอลิมปิกฤดูหนาว การพบกันของสองผู้นำอย่างอบอุ่น มีความหมายมากกว่าการร่วมเป็นสักขีพยานมหกรรมกีฬาระดับโลก เป็นครั้งแรกในรอบกว่า
在中方最困难的时候，
2 ปี ที่ผู้นำจีนได้พบตัวจริงของผู้นำกว่า 20 คนหลังจากต้องเก็บตัวช่วงโควิด
国际社会许多成员，我们会始终铭记。
ปูตินไปเยือนจีนเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ ท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียดเรื่องยูเครน และเป็นการพบกันของผู้นำทั้งสองครั้งที่ 38 นับตั้งแต่ปี 2556 ปูตินและสีลงนามในแถลงการร่วมเรียกร้องให้ตะวันตกเลิกล้มความคิดที่ใกล้เคียงสงครามเย็น หนึ่งในคำประกาศจากแถลงการร่วมคือ ความสัมพันธ์ของสองประเทศไร้ข้อจำกัด และไม่มีเรื่องใดที่ร่วมมือกันไม่ได้ แถลงการซึ่งออกโดยทำเนียบเครมลิน ย้ำจุดยืนของปูตินและสี เรียกร้องให้นาโต้เลิกคิดที่จะขยายไปยุโรปตะวันออก และแสดงความไม่พอใจข้อตกลงความมั่นคงไตรภาคีออคัส ระหว่างสหรัฐ อังกฤษ และออสเตรเลีย ด้านหนึ่งของแถลงการอาจจะหมายถึงความสัมพันธ์ที่แนบแน่นระหว่างจีนและรัสเซียที่ไปไกลกว่าการเมืองและความมั่นคง แต่อีกด้านอาจจะหมายถึงความกังวลร่วมกัน และความรู้สึกร่วมคือไม่ลงรอยกับชาติตะวันตก ท่ามกลางวิกฤตยูเครนที่กองกำลังรัสเซียส่งทหารไม่ต่ำกว่า 150,000 ประชิดพรมแดน อาจจะเกิดคำถามว่า ถ้ารัสเซียบุกยูเครนแล้วตามมาด้วยการสู้รบครั้งใหญ่ในยุโรป สหรัฐจะลดระดับความสำคัญในระดับภูมิภาคเอเชียผ่านยุทธศาสตร์อินโด-แปซิฟิกหรือไม่ แดเนียล คริเทนบริง ผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐด้านกิจการเอเชียตะวันออกและแปซิฟิก ระบุว่าวิกฤตยูเครนความเสี่ยงสูงมาก และยิ่งเห็นแถลงการร่วมของผู้นำจีนและรัสเซีย ยิ่งพบว่าเป็นโจทย์ท้าทายต่อนโยบายของสหรัฐในภูมิภาคและระดับโลก
I'm Dan Kritenbrink. I'm the new Assistant Secretary of State for East Asian and Pacific Affairs, or EAP.
คริเทนบริงย้ำด้วยว่า ขณะที่สหรัฐ
I oversee the work of the EAP Bureau here in Washington,
พยายามหา ทางคลี่คลายวิกฤต ยูเครน
as well as
สหรัฐจะเดินหน้ายุทธศาสตร์อินโด-แปซิฟิกต่อไปเพื่อเสริมสร้างให้ภูมิภาคเปิดกว้างและเสรีและตั้งเป้าหมายให้ภูมิภาคมีสันติและความมั่นคงไม่เฉพาะเพื่อสหรัฐแต่เพื่อทั้งโลก
Protect and defend
The Constitution of the United States.
The Constitution of the United States.
โจ ไบ เดนประกาศแล้วตั้งแต่รับตำแหน่งใหม่ๆว่าจีนคือโจทย์ท้าทายที่ใหญ่ที่สุดในเชิงภูมิรัฐศาสตร์แห่งศตวรรษที่
So help you God. Congratulations, Mr. President.
21 เรื่องยุทธศาสตร์อินโด-แปซิฟิกคือเดิมพันที่สหรัฐระบุชัดต้องเดินหน้า สุดสัปดาห์ที่แล้วรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐในระหว่างพบกับ รัฐมนตรีต่าง
Which we also discussed at some length in today's meeting.
ประเทศของเกาหลีใต้และญี่ปุ่นที่ฮาวาย
I
เพื่อ หารือเรื่อง
spoke by phone last night with Russian Foreign Minister Lavrov,
คาบสมุทรเกาหลี และเกาหลีเหนือยัง ต้องใช้เวลาบางช่วง
where I raised our serious concerns that Moscow may be considering launching a military attack against Ukraine in the coming days.
พยายามคลี่คลายสถานการณ์ยูเครน
On our call, Foreign Minister Lavrov said that Russians are working on a response to the paper that we sent to Moscow more than 2 weeks ago, proposing concrete areas for discussion. It remains to be seen if they'll follow through on that, but if they do, we'll be ready to engage together with our allies and partners. I also underscored that if Moscow chooses the path of aggression and further invades Ukraine, the response from the United States and our allies will be swift, it will be united, it will be severe.
วิกฤตยูเครนกำลังเป็นเวทีกระชับมิตรระหว่างจีนและรัสเซียให้เด่นชัดขึ้น เมื่อปูตินย้ำในแถลงการกับจีนว่าความร่วมมือด้านการต่างประเทศระหว่างจีนและรัสเซียตั้งอยู่บนฐานของความพยายามแก้ปัญหาระดับโลกและภูมิภาคและวิจารณ์ที่สหรัฐคว่ำบาตรโอลิมปิกฤดูหนาว รัสเซียกำลังได้รับการหนุนหลังจากจีนชัดขึ้นเมื่อจีนออกตัวสนับสนุนจุดยืนของรัสเซียที่ยูเครนไม่ควรเข้าเป็นสมาชิกของนาโตย่อมหมายถึงความท้าทายที่เพิ่มขึ้นของสหรัฐในภูมิภาคเมื่อรัสเซียและจีนจับมือกันแน่นแฟ้นมากขึ้น